บทที่1ิบทสวนมหาสมัยสูตรเอวัมเมสูตรตังเอกังสมัยยังฟักวาสักเกสุวิหารติกับเิลาวัตุสมิงมหาวเนมหาตาพิกุสังเคนะสัตทิงปัญจามตเตหิพิกุสัตเตหิสัพเพเหวะอรันเตหิทัศหิจะโลกะทาตุหิเทวตาเยผุยเยน,นะสันนิปิตาหุนติปควันตังทัชนาย ยะพิคุสังฆาจารอัตโคจตุนังสุทธาวาสก,กัยการนังเทวนาเอตตะโหสิอายังโหพควาสกเกสุวิหารติกับป,ปิลาวตุสมิงมหาวเนมหาตาพิคุสังเคนะสัตทิงบรญจัมเตหิพิคุสัตเตหิสัพเพเหวอาอรหันเตหิทัชหิจะโลกะทาตุหิเทวตาเยผูยเยนะสันนิบติตาหุนติภควันตังทัศนายะพิคุสังฆาจารยันุ ยันนูนะมยยมปิเยนะภควาเตนุปสังกะเมยามะอุปสังกะมิทวาภควาตสันติเกตปเจกะคาถาภาเสยามาติอันโคตาเทวตาเสยยะถาปินามะภะวาปูริโสสมมทิตังวาภาหังภาษาเรยยะภาษาริตังวาภาหังสมิเชยยะเอวเมวาสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตราคิตาภควาตปุปูต ปุระโตปตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตาอภิวาเทตวะเอกมันตังอัถังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังขาทางอภาสิมหาสมโยปวันสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมมหะอิมังธรรมาสมยังทกิตาเยวะอปะราชิตาสังคติ อัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังขาทางภาษิตันตราพิกวสมาทะหังสุอจิตังอัตโนชุกะมะกังสุสารทีวะเมตานิคะเหตวาอินทริยานิรักขันติปนิตาติอัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังขาทางอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปะรีทังอินทขีรังโอหจักมะเนชาเตจรันติสุทาวิมาราจักขุมมาตาสุทันตาสุสูนาคติอัตโค อะปะราเทวตาภควะโตสันติเกออิมังขาทางอาาสิเยเกยจิพุทธังสรณนาคตาเสนาเตสมิมิสันติ อปายะภูมิปหายะมนุสสังเทหังเทวากายาประริปูเรสันติติอตาโขภควาพิขูอามันเตสิเยผูเยนาพิขเวทัศสุโลกะทาตูสุเทวตาสันิปิตาหนติตถ,ถาคตังทัศนายาพิขูสังฆจจะเยปิเตพิขเวาเหสุงอติตัดมัทานางอารหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปราเมเยวะเทวตาสันนิปิตตาเหสุงเฉยยะถาปิไมหังเอตระหี เยปิเตพิกเวภวิสันติอนาคตะมัทานาอรหันโตสัมมาสมัมพุทธาเตสัมปิภควันตานาเอตัปรามายวะเทวตาสันิปริตาภวิสันติเสยยะถาปิไมหังเอตาระหิอาจิกิสามีพิกเวเวทวกายานังนามามิกิตยิิสามีพิกเวเทวกายานังนามามิเทศิกสามีพิกเวเทวกายานังนามามิตังสุนาะจะตัง,งสุนาถะสาธุกัรมนาสิกโรทะเพียพาสิสามิติเอวัน พันเตติโขเตพิกูกปะคะวะโตปจจโสสุงปะควะเอตตทะโอจะสิโลกะมนุกัสมิยถาภูมาตัทธิตาเยสิตาคิริขภะรังปิตัตาสมาหิตาปุถูสีหาวะสันลีนาโโลมะ มะหังสาพิสัมพุโนโอทาวตมณะสาสุทธาวิปัสสนะมะนาวิลาเผยโยปจเตยัตวาวเนกปิลาวเทเวตโตอมันตอีสัทธาสาวเกสะเสนระเตเทวกายาพิกันตาเตวิชานาถาพิกโวเตจะดัปังมกรุงสุตวาพุทธศาสสาสนังเตสัมประตูระหุยานาอมนุษสานัทสนังอเปเกสตมัุมัทขุมสหัสสังอทะสตรินสตังเอเกสหัสสังนาง อมนุษย์สานะมัทสุงอัปเปเกนันต์มัุคุงทิสาสภะผู้ดาอหุงตันจัสพังอภิญญายาววะกิตวานะจจคุมาตโตอมันตายิสัทธาสาวะเกศสาสเสนรกเเตเทวกายาพิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิคิรายคิอนุปุโปรสัตตสหัสสาวะยะขาภุมมากะปิลาวัตวาอิทิมัตัวชุดติมตัวน้ำตัวยาสสินโนมัรมานาภิกขมุมีขุนังสมิติโนาง ชะสะาสหัสสายเหมาะวะตายักขา,น,านนาเตาวนิโนอิติมัโตชุติมันโตนวานัมโตยะสเโนโมทัมานาพิกัรรม,มุพิขุนังสมิตติงวนางสาตา,าคิราติสาหัสสายักขกานนาเตาวนิโนอิติมัโตชุติมันโตวานัมโตยะสเโนโมทัมานาพิกัรรม,มุพิขุนังสมิตติงวนาง อิเจเตโสระสาสหัสายะขานนันต่าวเนโนอิทิมันโตชุดติมันโตนอมโตยะสเซนโนมธมนาภิกามุภพิคูนางสมิติงวานังเวสามิตาปัจจสตายะขานนันต่าวเนโนอิทิมันโตชุดติมันโตนอมโตยะสเซนโนมธมนาภิกามุภพิคูนางสมิติงวานังกุมพิโรราชคะหิโกเวปุลสะนิเวสนังเผยโยนางสตาสหัสังยะขานังปายิรูปาสติกุมพิโรราชคะหิโกโสปะขะสมิติงวานัง ปุริมันจัดที่สังราชาทัตตารัฐโธปัสสาสติคันฑพานางอธิปติมหาราชายะจัสศิโสปุตตาปิตัสสะพะโวอินธนามามหพภะลาอิธิมันโตูชุติมันโตูนตางันโตูยัสสินมธรรมานาภิกรมุภิคูนางสมิติงวานงางทักีนันจัดที่สังราชาว,วิรุณโธตัปปัสสาสติกุมพันนางอธิปติมหาราชยะจัสศิโสปุตตาปิตัสสะพะโวอินธนามามหพภะลา อิทิมัตโตชุติมมัตโตน้มตัวยะสสินโนมุทธมนาพิกรมุงพิคุณนางสมิติงวะนังปชิมันจัตที่สังราชาวิรูปโคปัสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายะสสิโสพุทธปิตัสสาพระโวอินธนามามหาภลาอิทิมัตโตชุติมมัตโตน้มตัวยะสสินโนมุทธมนาพิกรมุงพิคุณนางสมิติงวะนังอุตรันจัตที่สังราชากุเอโรตปัสสาสติยะขานังอธิปติมหาราชายะสสิโสพุทธปิตัสสาพระโวอินทนามามหาภลาอิทิมัตโตชุติมมัตโตน้มตัวยะสสิินมงงตวั ปุริมาทิสังตตารโถทักินเนนวิรุณโกปชิเมนาวิรุปโขกุเวโรตรังทิสังจตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาททัละมานาอัตถังสุวเนกปิลวัทเวเตสังมยาวิโนทาสาอาคูเวจันิกาสัทธามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจจวิภูโตสหจันทนโนกามเสถโถจะกินนุมันพุนิมันทุจะปนาโทโอปมัโยจะเทวสุตโตจะมาตลิจิตตเสโนจจคัคนัพโหนโรราชาชโนสโป อาคูปัญจสิโขเจวะติมพรูสุริยาวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันธภาสหาราชุภิโมทมานาภิกามุภิขุนางสมิติมวานังอัฐาคูนาภาษานาคาเวสาราสหัตจิกาลัมพราชตราอาคูปยาคาสหายติพิยามุนาทตรัราจะนาคูนาคายัสสินโนเอราวนนนมหานาโคสุภาขาสมิติมวานังเยนาคราเชสหาสหรันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธะจักขูเวหายาสาเตวานมัชปัต ตาจิตราสุปนนาอิติเตสนามังอภยันตทานาคราชาณมาสิสุปันโตเขมะมะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปะวะหะยันตานาคาสุปนนาสารนามังกังสุพุทังชิตาววิชระหัตเถนสมุททางอสุราสิตาพาตโรวาสาวเสตนอิทิมันตยศสิโนกาละกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวกสาเวปจิตติสุจิตติจัปะหาราโทนมุจีสหสตัญจัพริตุตานังสัพเพเวโรจนามกาสันนัยตวาวาริงเสนังราหุพัทธมุ กว่าขมงสมโยธานิปัฏฐนเตยพิขูนาวสมิติงวะนังอาโปจเทวาปัฐวีจเตโชวายุตถาขมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจยสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายัสสิโนทัเสเตจัฏากายาสัพเพนันตาวนิโนอิทิมโตชุติมันโตนันโตยัสสิโนมุทธมานาภิกกรรมของพิขูนางสมิติงวะนังเวณทูจเทวาสหารีจ่าสัมมาจ่าทุทุเวยามา จันทสุปนิสาเทวาจันทัมมาคูปรากิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยะมาคูปรากิตานคตขนิปุรากิตาวาอาคูมันทาวะลาหากาวาสุนาวาสุโวเสธโถสกโกปะคะปุรินโถท,ทัเสเตจัตตะากายาสัพเพนันตะวนิโนอ,อิทิมนตุชุติมนโตวนอนตุยะส,สินโนมุทัมมานาภิกกาม,มุภิปูนังสมิติงวะนังอาถาคูสหะปูเทวาชลามะกิสิขาริวะอริทกาจารโรชาจั ุม,มาบุภานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตตาจะอเนชกาสู่เลยะโรติลาอาคูอาคูวาสะวาสเสนสิโนทเสตเถรทา,ากายาสัพเทนนะตาวน,นิโนอิทิมโตชติมันโตน้ำโตยสสิโนมธัมมนาพิกรรมมัมพิขุนางสมิติกงกอนังสมนามาหาสมนามานุสสามมนุสุตมาขิขาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอัถคูหารายโยเทวาเยจโรหิตะวาสิโน ปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายสัสสิโน ท่าเสตเจรธากายาสัพเพนนันตะวนิโนอิทธิมันโตุชุดติมันโตุนันมันโตยะสัชินโนมธมนาภิกขมุงภิกขุนางสมิติงวะนังสุกากรุมหาอารุณาอากูเวขานาสาสหะโอทัตตาคายหาปโมขาอากูเทววิจักขนาสธารมตาหาราคะชาวิสกาจายสัชินโนท่านายังอาคาปชุนโนโยทิสาอภวิสติท่าเสตเจรธากายาสัพเพนนันตะวนิโนอิทธิมันโตุชุดติมันโตุนันมันโตยะสัชินโนมธมนาภิกขมุงภิกขุนางสมิติงวะนังเคมียาตุสิตายามากัตถกาจายสัชินโนลัมพิต การามาเซตหาชตินามาจ,จะอาสวะนิมรติโวอาคูอัฐา,าคูประนิมิตาทาเสเตรทระทากายาสัพเพนนตตาโนิโน,โนอิทิวตโตชุติมันโตววานาตวาาันโตยัสเซนโนมธัมมนาพิกรรมมุพิคณังสมิติวาางวะนัง สัทเถรเทวนิกายาสัพเพนันตวัณิโนนามันวะเยนาอคันชุมเยจันเยสติสาสหปวุฒะชาติมกขีลังโอขัินะมาสวัรัตเขโมคตรังนาคังจันทวอสิตาติตังสุพรมาปรมโตจะปุตตะอิทิมาโตสหสันนกุมารโรติโสจะโสปาขะสมิติงวนังสหัสะพรมโลกานางมหาพมมาทิติทิติอุปปันโน ชุติมันโตพัสมากายโยเจสัสิโสท้าเสษถาอิสราอาคูปเจกะวัสวัตติโนเตสันจะมัจโตอาคาหาริโตปริวาริโตสเตจะสัเพภิกันเตสินเตเทเวสพรมเกมาราเสนาพิกามีปัสะกันหะสะมันทิยังเอถะคันหะถะพนธะราเคนาพันธมุทโว จมันตาปาริวาเรถมาโงมุจิถะโกจิตนงอิติตถะมหาเสนกันหาเสนาเปสนยปานินาตะละมาหัดจะสรางกัตวานะเพระวังยถาปวุสโกเมโขทนะยันโตสวิชโกตถาโสปจุทาวติสังกุโทอัสยมวเสสตันจะตัดจังตันจังตันจะสัพพังพิญญายะววิตตวานะจคุมาตัโตอมันตยิสัทธาสาวเกสัสนเนระเตมาราเสนาพิกันตาเตวิชานาถาพิกวเต จาตักปะปะจาอาตักปะมกรุงสุตวาพุทธศาส,าสนังวีตะราเคหิปักกมุงเมสังโลมปิชยุงสัพเพวิจิตาสังขามาพยาติตายสิสนมโมทันติสหภูเตสาวกาเตชะเนจุตตาติ